ก็ค่อนข้างล้นหน่อยนะครับ ถ้า ยี่สิบ กรัมนี่ผมเข้าใจว่าน่าจะกดยาก เพราะมีคนเคยโทรปรึกษาผมว่าเขาใช้ ยี่สิบ กรัม แล้วก็ซื้อของเจมาใช้ก็ ปิ่มๆในการจะปรับกด ยากเหมือนกัน ผมเอา dosing dosing ring ออก ตัวหน้ากาแฟมันก็จะ ไม่เรียบอยู่เงี้ย แต่ว่า เอ่อ เกือบล้นตัว บาสเกต เอ่อ จริงๆผมก็เข้าใจว่าเราก็ปรับยาวได้นะครับ ไม่ต้องปรับสั้น เพราะว่า หัวตัวใบพัดที่เป็น leveling เนี่ยครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมีน้ำหนัก เราก็เพียงแค่วาง น้ำหนักเนี่ยมันช่วยกด ตัวกาแฟลงไประดับหนึ่งแล้ว เพราะตัวนี้มันหนักประมาณ หกร้อยหกสิบหก กรัม เรากดลงไปได้ช่วยได้หน่อยหนึ่ง แล้วก็ หมุนจนลื่นมือ แสดงว่าหน้ากาแฟมันเรียบแล้ว เพราะใบพัดมันจะเป็นตัวทำงาน เนี่ยฮะ ลื่นมือแล้ว นี่ผมก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ หน้ากาแฟก็เรียบแล้ว ปรับสั้นปรับยาวได้เพราะว่ายังไงมันเหลือครับ ถ้าแทมอาจจะยาวขึ้นมาหน่อย ถ้าเราต้องการแทมแน่น เมื่อคืนผมนั่งปรับกลับไปให้มันใกล้ๆสุด เพื่อจะมาเทสเช้านี้ แล้วก็แทมเนี่ยครับ มันก็ฟิตพอดีกับตัวบาสเกต พอดีอันนี้มันจะ ยางมันจะให้ตัวกดแล้วมันไม่เสมอครับ กดที่พื้นโต๊ะ เนี่ย สิบเก้า กรัม โดสซิ่ง มันก็ลื่นแล้วก็มันก็เกลี่ยหน้ากาแฟได้เรียบอย่างเงี้ยครับ เจ้าตัวนี้มันหนักมากนะครับ มันหนัก หกร้อยหกสิบหก กรัม ถ้าที่ผมจำไม่ผิดชั่งรอบที่แล้วที่ได้มา แล้วยกให้คุณปาล์มแกไปรีวิว